ก่อนจะถึงการเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะนักข่าวพลเมืองเยาวชน Hatyai scenario พาไปฟังเสียงเยาวชนคนรุ่นใหม่ในวง Youth forum อนาคตหาดใหญ่ที่เยาวชนอยากเห็นค่ะเป็นการรวบรวมข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อส่งต่อให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งค่ะ
Public Space มากขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อออกมาทำกิจกรรมยามว่าง
การมีพื้นที่สร้างสรรค์และพื้นที่สาธารณะให้กับเมือง เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมในเวที Youth forum อนาคตหาดใหญ่ที่เยาวชนอยากเห็น โดยงานในครั้งนี้ขับเคลื่อนโดยกลุ่มเยาวชน Hatyai scenario รุ่นที่ 1 ร่วมกับพี่ๆกลุ่มมานีมานะ ซึ่งการจัดวง Youth forum ในครั้งนี้นะคะ เราได้เปิดพื้นที่ให้เยาวชนค่ะ มาเสนอแนวความคิดถ่ายทอดไอเดียแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ตัวเองพบเจอในเมืองนะคะ เสนอกันแล้วก็รวบรวมนะคะ เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายจากเสียงของเยาวชน เพื่อส่งให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่
ก็อยากจะฝากถึงแบบรัฐหรือว่าแบบภาคส่วนที่สามารถทำได้อย่างเงี้ยให้เขาร่วมมือกันแบบสร้างพื้นที่ Public Space ให้เอามากขึ้นเพื่อที่แบบให้คนแบบ ในเมืองเนี่ยออกมาใช้พื้นที่กันมากขึ้น แล้วก็อยากให้เข้ามาจัดการส่วนนั้นครับมันจะทำให้ได้แบบ มีพื้นที่ได้ใช้สอยกัน
เราอยากเห็นหาดใหญ่เป็นเมืองที่สร้างสรรค์ เป็นเมืองที่มีน้องๆ มีเด็กออกมาทำกิจกรรม แล้วก็มีส่วนร่วมกับเมืองแล้วก็ชุมชน
อยากให้เมืองหาดใหญ่เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ที่เด็กๆทุกคนนะคะมีพื้นที่ส่วนกลางให้เด็กได้มาเล่นได้มาโชว์ของหรือแม้กระทั่งเป็นศูนย์รวมของอาสาสมัครทั่วโลกที่จะมาแบบเหมือนกับเป็นจุดกระจายให้ความรู้หรือทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเด็นอื่นๆค่ะที่เยาวชนเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนและออกแบบทั้งในมิติของการศึกษาสาธารณูปโภค ระบบการก่อสร้าง การมีส่วนร่วมของชุมชน รวมถึงการรักษาความสงบค่ะ ซึ่งจากข้อเสนอทั้งหมดเหล่านี้นะคะ จะถูกรวบรวมเก็บข้อเสนอจากวง Youth forum ในเทศกาล Hatyai scenario 2 ร่วมกับผู้คนกลุ่มต่างๆของหาดใหญ่ และเรียบเรียงเป็นสมุดปกขาว เผยแพร่สู่สาธารณะพร้อมทั้งนำไปยื่นให้กับทีมผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
เราอยากจะรวบรวมเสียงของผู้คนในเมืองอะค่ะจากหลาย ๆ กลุ่มเยาวชนอะก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราอยากให้มีส่วนร่วมในการสื่อสารส่งเสียงสิ่งที่เขาอยากได้ในเมืองด้วย ก็เลยมีการจัด Youth forum ขึ้นมาในหัวข้ออนาคตหาดใหญ่ที่เยาวชนอยากเห็นเพื่อที่จะมารวบรวมข้อเสนอเชิงนโยบายที่เยาวชนอยากจะสื่อสารไปถึงว่าที่ผู้สมัครเทศมนตรีของเมืองหาดใหญ่
ในตลอด 4 ปีหลังจากนี้ก็ถ้าใครได้เข้ามาบริหารก็อยากให้บริหารด้วยแบบความคุ้มค่าของเงินภาษีประชาชนที่จ่ายไป แล้วก็รับฟังความคิดเห็นนโยบายของประชาชนไปพัฒนาด้วย
ฝากถึงนายกที่จะเข้ามาบริหารนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาด้วยความจริงใจโปร่งใสแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เต็มที่กับ ทุกๆหน้าที่ทุกๆภารกิจของท่านเพื่อพี่น้องประชาชน
หาดใหญ่ Youth forum อาจจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆในวันนี้ แต่เราเชื่อว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางที่เยาวชนจะได้มีบทบาทในการเข้ามากำหนดอนาคตของพวกเขาเอง นอกจากนี้หวังว่าข้อเสนอเหล่านี้จะทำให้เกิดการรับฟังเยาวชนที่มากขึ้น และเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริงในอนาคต นักข่าวพลเมืองรายงานค่ะ